รองแชมป์ขับลุยไปเลยผมใส่เลยพี่หมดไปกดไปไปไปเจ็บไหมเจ๋งขอลองรอบแรเร็วกว่านี้ได้ไปได้เลยครับว้าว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 ผมพูดเลยว่าต่างเยอะมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อก่อนผมขับรถเก่งใช่ไหมครับแบบทำโยกทำอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคันนี้เข้าได้เหมือนกันรถยกสองนิ้วนะอย่างปี18ด้วยหรืไม่เคยเปลี่ยนเลนจนแทบข้างทำงานเลยพี่แค่มันโยงอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันเหมื่อยละครับแต่เมื่อกี้พอมันเปลี่ยนแล้วมันไม่โยงอ่ะเราก็แบบอยากอยากไปอีก พนทนอ,อาร์มจาก a อ Power พี่ออกแบบมาเพื่อให้สร้างความปลอดภัยสูงสุดสวัสดีครับพี่ส่งครับ สวัสดีครับวันนี้มีอะไรให้ AC Power รับใช้ครับไม่ใช่นะครับน้องแชมป์วันนี้ต้องถามว่าวันนี้น้องแชมป์มีอะไรให้ AC Power รับใช้เห็นเราไม่ได้ใส่แมสแบบนี้ต้องต้องบอกก่อนว่าเราได้ทําการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว3เข็ม3เข็มนะครับแล้วก่อนถ่ายเนี่ยเราเราตรวจแล้วแบบ ATK ใช่ใหญ่จมูกเพราะฉนั้นเราปลอดภัยนะครับร้านเราร้านปลอดเชื้ออยู่แล้วสำหรับ e v e r e s รคันนี้เลยเป็นของน้องแชมป์ถูกไหมครับใช้งานอะไรบ้างผมขับเลอซิงครับแล้วผมรู้สึกว่าพอมาเปลี่ยนเป็นรถอย่างงี้ มันโยนมากเลยพี่ขึ้นคอสพาน,นี้เด้งอย่างนี้เลยครับเด้งเลยครับใช่แล้วก็อันที่2คือภาษาคนเล่นรถคือเวลาเรามุดรมเราเปลี่ยนเลนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยก็โยนโยนโยน,โยน,โ,ยนโยนคือเหมือนกับปกติเราเปลี่ยนเลนไปมันจะดูดปึ๊บแต่นี้เปลี่ยนเลนไปมันรู้สึกว่ามันโยนอันที่3คือเข้าโค้งไฮสปีดคือถ้าเกิดว่าเราเข้าเป็นลายจากนอกเข้าในมันไม่เป็นไรแต่ในค,ความเป็นจริงเราเข้าไม่ได้เราต้องขับดึงของเรา ก็จะคอยโยนออกตลอดเลยครับอาการจากการที่เปลี่ยนเลนโยกซ้ายโยกขวาแล้วหน้าเกิดโยนเนี่ยมันมาอย่างหนึ่งที่พี่ดูก็คือหนึ่งในเร used, like ื่องของน้ okay. yeah. done, the iot, sten, ําหนักรถที่เพิ่มเติมทางด้านด้านหน้าก็คือด้านหน้าเรามีกันชนเหล็กเพิ่มเติมถูกไหมครับใช่ครับทำให้น้ําหนักหรือเวททางด้านหน้าเนี่ยมันมีเพิ่มเวลาที่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวารถจะมีการถ่ายเทน้ําหนักจากซ้ายมาขวาจากขวามาซ้ายถูกไหมครับการเคลยนแรงน้าหนักตรงนี้เนี่ยมันไม่สมบูรณ์มันถ่ายเทน้ําหนักช้าเกินไปจึงทําให้รถเนี่ยเสียสมดุลด้านหน้ามันมีระบบหลักกกกๆ็็คือเปปนนระบบ แล้วเป็นคอยโอเวอร์ถูกไหมครับซึ่งระบบปีกนกเนี่ยเวลาที่เรามีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามุมเลี้ยวต่างๆเหล่านี้มันทําให้หน้ายางมันเปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีการถ่ายเทน,น้ำหนักแล้วคืนผมดุลไม่ทนันหรือถ่ายน้ําหนักไม่ทนันจึงทําให้คนโผล่หงวไหลได้ยากขึ้นการเข้าลายต่างๆความคมก็จะขาดหายไปสังเขตนง่ายๆเวลาที่เราเข้าโค้งซ้ายนะครับล้อจะต้องไปซ้ายแบบนี้ถูกไหมครับแต่ทําไมถึงบานออกขวา เพราะเจอเจอแรงต้านจากน้ำหนักรถเจอแรงต้านจากพื้นผิวถนนทางด้านหน้าจึงทาให้ล้อขวามันเสียมุม oh. มุมโทจะเสีย oh. พอมุมโทเสียแคมเบอร์เปลี่ยนมันก oh. ็นาบานออกตามลายตามความเร็วที่เราขับเข้าไปเท้าโค้งแล้วมันก็ทนที่มันจะเข้ามาแบบนี้มันก็จะค่อยๆ่อยบานออกจะบานออกพอบานออกทำยังไงถ้าคนที่มีเทคนิคในการขับนิดนึงก็จะเขาเรียกว่าจะมีมุมมอะไรช่วยหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมันไปไม่ได้ก็ต้องเรียบร้อยครับ อันตรายมาก <laughs> <laughs> เก็บผักบุ้งเก็บผักบุ้งนะครับเอเวอร์เรคันนี้หลักๆเนี่ยด้านหลังเป็นหวันลิงก์อยู่แล้วด้านหลังเนี่ยพี่จึงไม่ได้ทํากันโครงออกมาเสริมครับเพราะพี่ดูแล้วระบบหลักของเอเวอร์เรสตัวนี้ด้านหลังเป็นหวันลิงก์ที่มันจะเป็นคานถ่ายเทนน่าหนักอยู่แล้วตัวนี้ <c oughs> ระบบเขาทํามาค่อนข้างสมบูรณ์อยู่แล้ว <c oughs> แต่ด้านหน้านี่เราสามารถใส่คอนโทรลอาร์มจากเอทีพาวเวอร์ได้เลยนะครับสำหรับช่วยรักษามุมล้อการขับขี่ที่ดีการเข้าโค้งที่คมแล้วก็วันนี้เราจะจัดให้ไปเลยนะครับ ด้านหน้าเราใช้เป็นช็อค O M 2.5จานะครับจากโปรเฟเดอร์นะครับช็อคหลังเป็น p i กี้แบ็ก2.5จากโปรเฟเดอร์เช่นกันเราต้องให้เครดิตกันเลยว่าช็อคโปรเฟเดอร์อนี่ไม่ธรรมดา,มมานะแล้วก็สปริงด้านหลังจะเป็นสปริงยก4ีถมิลจะเป็นสปริงจากโปรเฟนเดอร์เช่นกันจะเป็น Pro โปรเกสซีสฟสปริงครัว่าโปรเกสซีฟสปริงก็คือจะมี2ค่าเคเลดอยู่ในน้ำหนัก1ขดยังไงครับยังไงครับอ่าอย่างนี้นะครับอ่าเคเลดอย่างนี้เลยครับเคเลดแรกนะครับ เราจะเห็นค่าเคเรตของสปริงแบบนี้ครับจะมีทั้งทั้งขดละเอียดและขดห่างเขาเรียกว่าน้ำหนักแรกในในระยะจาหรือในระยะการให้ตัวเคที่1จะทํางานก็คือตรงขดละเอียดทำงานตรงขดละเอียดทำงานแต่ถ้าเกิดมีแรงจํามากๆครับบริบลงไปเคที่2จะรับน้ําหนักต่อทันทีนะครับเพราะนั้นก็จะให้ความนุ่มนวนได้เป็น2สเต็ปหรือเป็นแบบโปรเกรสซีฟสปริงสปริงหลักๆจะมีใช้อยู่บบคแบบ ลีเนียกับโปรเคติฟสปริงลีเนียก็จะเหมาะสมสำหรับแนวฮัทคอหน่อยแบบน้ำหนักรถเยอะๆมีแอสเทอรี่มีอุปกรณ์เต็นท์มีอะไรต่างๆที่ทำให้รถมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากๆก็จะใช้เป็นแบบลีเนียแล้วก็ต้องดูค่าเทเลทให้พอดีถ้าน้ำน้ำหนักมากเกินไปก็ทำให้ทเานชั่นไม่ให้ตัวก็เกิดการกระด้างรถมันก็แข็งไปใช่สปริงเป็นระบบรองรับน้ำหนักหลักครับ รถจะนุ่มนวลหรือไม่นุ่มนวลอยู่ที่ระบบรองรับน้ําหนักหลักเป็นหลักก่อนครับผมเพราะนั้นสปริงจะเป็นระบบรองรับน้ําหนักดันแรกที่ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนและส่งให้แรงสั่นสะเทือนขึ้นห้อในสารช้าหรือเร็วมากหรือน้อยอยู่ที่คอยสปริงแล้วนะ,นะอ๋อแสดงว่าที่ผมผมเคยเห็นแบบรถแนลนดี้ที่แบบข้างล่างสั่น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 แต่ข้างบนคือนิ่งเลยนี่คือครับคือคอยสปริงคอยสปริงาคำนวณมาเป๊ะคอยสปริงทางานครับและสิ่งที่ต้องทํางานควบคู่กันก็คือช็อกอัพครับผมช็อกอัพมีหน้าที่เข้าไปควบคคุมยป ทำให้คอยสปริงหยุดการทำงานหรือว่าทำงานแบบเสถียรสโตเบลครับผมก็คือง่ายๆน้องแชมป์ครับถ้ารถเราไม่มีโช๊คทำงานแต่คอยสปริงก็เด้งแล้วเมื่อไหร่จะหยุดแล้วก็เวลาที่รถเด้งอยู่มุมล้อเปลี่ยนไหมเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนมันเราก็ต้องคนโทรลอย่างเงี้ยแล้วก็ราขับขับไปเลยมันก็ขี่ไม่ได้สุดท้ายมันก็ขี่ไม่ได้ถูกไหมครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นโช๊คที่คุณภาพไปไม่ถึงหรือว่าพ r ร์เมนไม่พอคุมคอยสปริงได้แค่หนึ่งชั่วโมง แล้วถ้าเกิดเราต้องเดินทางสามชั่วโมงล่ะไอสองชั่วโมงที่เหลือเราก็ต้องเด้งไปเด้งมามันก็ไม่ใช่ถูกไหมเพราะฉะนั้นโช๊คอัพจึงมีหน้าที่เข้ามาควบคุมการทํางานของระบบคอยสปริงผทำให้คอยสปริงเนี่ยหยุดหยุดกระพือทำงานสเสถียรขึ้นโชคดีๆเวลาเราขึ้นสะพานมันเด้งปับ๊บแล้วมันก็ดูดแล้วมันก็นิ่งเลย,ยใช่ครับนั่นคือค่าน้ำหนักของโช๊คที่ออกแบบมาให้คุมน้ำหนักของรถ คุมการกระพือตัวของคอยละสปริงได้อดีเพราะฉะนั้นชคชุดนี้เนี่ยด้านหน้าเป็น om 2.5มีลูกสูบถึง60มิลซึ่งเป็นลูกสูบที่ขนาดใหญ่รองรับน้ําหนักของเอเวอเรสได้อย่างนี้แน่นอนปรับน้ําหนักแอรจารได้ถึง8ระดับ om 2.5ตัวนี้จะเป็นน้าหนักฝั่งขากดผมหรือคอมเพรสนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มีน้ําหนักมากขึ้นจําแรงแรงมากขึ้นปรับน้ำหนักสูงขึ้นมันจะยุบปุ๊บแล้วคือหยุดเลยยุบปุ๊บแล้วหยุดเลยนะครับด้านหลังเป็นการปรับแบบคอม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคนทนอาร์มจากเอทีพาวเวอร์เราเลยนี่หลายๆท่านจะบอกว่าเหล็กท่อนทอดจะช่วยอะไรได้บ้างอ่าผมก็อยากรู้เหมือนกันพี่คนทนอาร์มตัวนี้เนี่ยพี่ออกแบบมาให้มันเช่าไปช่วยคุมปีกนกตัวล่างโครงสร้างมันไม่มีแค่เหล็กพวกนี้จะมีอุปกรณ์เอสเตอรี่ที่ที่เป็นชุดประกอบของเขาเข้าไปถูกช่วงล่างของเราจะควบคุมปีกนกตัวล่างทำให้ปีกนกคืนศูนย์ได้เร็วไม่เสียมุมคําว่าคืนศูนย์เร็วอะพี่ิบายฟัง่อยขยายค่อยคำว่าคืนศูนย์เร็วนั่นหมายถึงสมมติอันนี้เป็นปีกนก เวลาที่ที่มันให้ตัวครับผมกลับเลยให้ตัวกลับเลยครับเวลาที่เราเลี้ยวโค้งแรงๆหรือว่าเลี้ยวโค้งที่ทําให้โค้งคมขึ้นเนี่ยสมมติเลี้ยวซ้ายล้อขวาเกิดแรงต้านมันจะบานออกครับผมคนทอนนาำตรงนี้จะเข้าไปคุมปีกนกตัวล่างทําให้การบานตรงนี้มันต่ลงมาอ๋อแสดงว่ามันก็จะเกิดแรงเวี่ยงออกไปน้อยลงใช่ครับผมใช่ครับครับการเหวี่ยงตรงนี้ก็จะน้อยลงปีกนกปีกนกตัวล่างจะทํางานได้เสถียรขึ้น คำว่าคืนศูนย์ได้เร็วนั่นหมายถึงแทนที่มันจะหนีศูนย์ออกไปมันก็กลับศูนย์ได้เร็วขึ้นการายกควบคู่กันได้ใช่มันจะทํางานควบคู่กันแบบนี้เลยครับจึงทําให้การควบคุมพวงมายเราทํางานง่ายแล้วก็นําเสนอเลยครับท่อไอเสียจากเอทีพาวเวอร์เราเรียกว่าท่อทิ้งวิ่งเงียบเสียงไม่ดังแต่แต่วิ่งแต่วิ่งการกักเก็บไอเสียไม่ได้กักเก็บจนจนมันเรียกว่าอั้นการคลายไอเสีย ไม่ได้ครายเร็วจนเรียกว่าโล่งเกินไปถ้าลดโล่งเกินไปท่อโล่งเกินไปจะมาแต่แต,แ,ตแต่ตีต้นออกตัวดีปลายหายไปลายไม่เดินการปลี่นเกียร์จะเปลี่ยนช้าเพราะเกียร์ไม่เปลี่ยนเพราะท่อมันโล่งเกินไปรถเป็นเกียร์ออโต้เพราะนั้นหลัลกาก,ลก,าการของรถเกียร์ออโต้กับรถเกียร์กระปุกหลักการการคายไอเสียการการกักเก็บไอเสียของท่อไอเสียนั้นจะไม่เหมือนกันของพี่จะเน้นเน้นออกมาตรงรุ่นสําหรับท่อออโต้และท่อเกียร์กระปุกเป็น AC Power By Lampe คำ <S an> าว่าบายเลมเพดนั่นหมายถึงเป็นร้านของเพื่อนพี่ชื่อเลมเพดที่เป็นร้านทําท่อโดยตรงแล้วเรามาพัฒนาร่วมกัน a อซ o w e r ไม่สามารถผลิตทุกอย่างได้หมดครับผมแต่เราต้องอาศัยเขาเรียกว่าพ,พักพวกเพื่อนฝูงคำว่ารถมันก็เร่งเร่งแบบเร่งดีขึ้นเวลาเร่งแสงก็คือมันขึ้นมันขึ้นเขาเรียกว่าสนุกเท้าขึ้น<อ>หรือสนุกเต็ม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 ต็มเล็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มไปเลยนะครับขับเร่งไฟฟ้าทำไมถึงัเร่งไฟฟ้าจาก E.T.U. Shop ที่ผมเลือกเขเรื่องไฟฟ้าจาก e t u Shop เพราะเป็นแบรนด์ไทยเช่นกันแล้วก็เป็นแบรนด์มาตรฐานที่พี่อ่ะใส่ให้กับลูกค้าแล้วไม่เคยเกิดปัญหาการดูแลหลังการขายดีเยี่ยมพี่จึงนำเสนอน้องแชมป์แบบนี้นะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเทรถกันไปเทรถกันไปครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับเซตอัพบายแอรซีาเอกับ Ford e v e r วอร์เของน้องแชมป์พร้อมหรือยังโหผมอยากลองของมากเลยพี่พร้อมแล้วอย่างนั้นน้องแชมป์ขับก่อนเลยครับโอเคครับไปไปฟรีของช่วงแรกเป็นไงบ้างลองขับดูก่อนเนี่ยพยายามเจอถนนคอนกรีตเจอเลยต่อที่มันแย่ๆครับน้องแชมป์ขับลุยไปเลยผมใส่เลยนะพี่ เฮ้ยดูเรอพี่ได้เลยเฮ้ยเวลาที่เรากระชากดึงซ้ายดึงขวาแบบเมื่อกี้สังเกตไหมว่าพรมันตีกับเองใช่ใช่ครับพี่รองแชมป์ลองเข้าซ้ายพงหน้านะครับลองค่อยๆเข้าดูครับไปครับยางครับ ไปเลย s <S ครับไปเลยครับไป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 ครับกดไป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 ไปไปเจ๊งไหมเจ๋งเจ๊งไหมเจ๋งขอลองเล่าขอลอวเล่าวนนี้ได้เป็นไงฟิลลิ่งจากที่เขาโคมเมื่อกี้นี้ดีพี่เอาจริงคือแบบ ผมท็กทำงานแล้วแบบจนิ่งหมดเลยอ่ะใช่ครับผมว่ามันดูดเร็วมากเลยนะคนต้อนอารมพี่ๆออกแบบมาเนี่ยมันทำให้ปีกนกทำงานเสถียรคืนศูนได้เร็วแบบที่น้องแชมป์ถามพี่ต้องแต่ตอนต้นว่ามันคืนศูนย์ยังไงครับตอนนี้เข้าใจการคืนศูนย์ไหมเข้าใจแล้วครับถ้าตามความรู้สึกผมเมื่อกี้นะครับหมูเราหักปุ๊บ ปกติเราต้องมีบางการมีการบังคับกลับนิดนึง,งมันก็จะกลับมาบแต่เมื่อกี้คือหักไปปับ๊บเรามันกลับรถแค่รอมานนะมันก็กลับมาเองใช่มันกลับเองครับเราเข้าเลนซ้ายค่อยๆไปนะของนี้อันตรายบาน ไปครับไปครับตังนุใช่ไหมไปครับไปเลยครับแตกได้เลยครับไปเลยครับไปเลยครับไปได้เลยครับไปได้เลยครับไปได้เลยครับว้าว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 วนาวว้าวว้าววายๆเายวากมัาวว้าวั้าวว้าวา้าายาา เข้าโค้งมันไม่ได้อยู่แล้วผมเปลี่ยนโช็อคจะเรื่งองความนุ่มนวลในเรื่องของการขับขี่ที่มันสมูทขึ้นแต่เรื่องของการเข้าโค้งการบังคับพวงมาลัยที่แม่นยำเนี่ยที่บอกแล้วคอนโทรลอาร์มพี่มันเข้าไปคุมเต็มคนที่ขับแล้วจะเข้าใจคนขับจะรู้เลยว่าเวลาที่พวงมาลัยมันคืนศูนย์ได้เร็วลที่มันกลับได้เลยเนี่ยมันดีขนาดไหนก่อนผมขับรถเก่งใช่ไหมบแบบทำชค็คทำอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคันนี้เข้าได้ เหมือนกันรถยกสองนิ้วนะยางปี1ิดแปดด้วยโค้งแรกอ่ะที่พี่บอกให้เล่นผมก็ยังไม่มั่นใจแต่พราะเมื่อกี้โค้งสองผมรู้ว่าโค้งแรกมันเกาะละเริ่มสนุกเขาเริ่มเริ่มสนุกใช่ผมก็เล่นออกตามตามลายที่ขับเลยอ่ะพอเราขับได้ปุ๊บเราคือเราจะรู้เลยว่าได้เรื่องอ่ะใช่ได้เรื่องอ่ะอันนี้ลองได้รับอันนี้จะเป็นโค้งยูเทิร์นใต้สะพานมีทรายนิดนิดลองเข้าอยู่ในลายดูครับปลอดไปครับ คืนนิดเดียวครับคืนนิดนึงปึ๊ดสังเกตมันคืนกลับไหมคืนกลับไวครับม,มันช่วยทําให้เราคืนโมเดลได้เร็วขึ้นเดี๋ยวน้องแชมป์จอดซ้ายได้เลยครับครับผมบางที่ใจเต้นอยเดียวม่ไหว <laughs> ระหว่างก่อนทํากับหลังทําตอนนี้จากที่ต้องแชมป์ลองขับเนี่ยครับต่างจากเดิมยนะังไงอย่างแรกเลยนะพี่ผมจะเรียนให้ฟังเป็ียนเล่นนะ่ะผมว่าการโยงที่แบบสมมติว่าเรา ปึ๊บเนี้ยหายครับหายเลยความรู้สึกผมคือหายเลยคเพราะแรกๆกับผมเปลี่ยนเลนน่ะแล้วมันคือเต้นผมยังไม่เคยเปลี่ยนเลนจนแทบแทบทำงานเลยพี่เออนออกปะครับแค่แค่มันโยงอ่ะเราก็รู้สึกว่าเหนื่อะครับแต่เมื่อกี้พอมันเปลี่ยนแล้วมันไม่โยงอ่ะเราก็แบบอยากอยากไปอีกไปอยากไปอีกอ่าใช่ใช่แล้วคือพวงมาลัยมันมันคืนตัวได้เร็วคืนศูนย์ได้เร็วทําให้การคอนโทนลพวงมาลัยเราง่ายขึ้นใช่แต่ว่ามีข้อแตกต่างข้อหนึ่งพี่อันนี้คือง่ายขึ้นใช่ไหมครับอันที่สองคือ ตอนแรกผมขับอ่ะผมรู้สึกพวงมาลัยเบามากครับมันกลับเราหักนิดนึงมันมันไปแล้วมันก็มันเหวอเลยมันเหวอเลยเราโยนบอลทิ้งไปเลยอ่ะแต่เนี้ผมว่ามันมีมันมีน้ำหนักมันมีน้ำหนักที่มันมันมีน้ำหนักมันกระชับใช่ครับพรมันกระชับแล้วมันทําให้เราแบบรู้สึกคอนโทรลมันได้มากขึ้นอ่ะสิ่งที่มันกระชับขึ้นเพราะว่าคนโทนลอาร์มทางด้านหน้าเนี่ยมันเข้าไปช่วยคุมในเรื่องของปีกนกตัวล่างไม่ให้หมีศูนย์ครับเรื่องเรื่องตัวเนี้ยพี่ให้ความสําคัญมากเพราะว่าระบบบังคับเลี้ยวหรือระบบการขัััับีีงงงทาาาาาาดดดด้้้นนนนนนหหเเรจจจะุมมวลลยไไขปปกกต่็ ครับผมเพราะลูกเดียวกันตั้งสูนรล้อมอยู่ที่ปิ่งลกตัวล่างทั้งหมดพเพราะนั้นในการ,รขับขี่ถ้าปิ่งลกตัวล่างคืนศูนย์ได้เร็วไม่หนีศูนย์ถืงลิ่นจะได้แบบนี้แบบนี้เลยโคตรดีอายครับ,รบเดี๋ยวพี่พากลับร้านครับโอเคครับผมเอ้ยเฮ้ย พอสังเกตว่าถ้าเราจะตะวัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บรถเราไม่กระพือมันกระพือแต่มันคือตัวได้เร็วพอมันให้ตัวเสร็จสิ้นเด็พันคือมันกลับตัวได้เลยดูสุดล้อมันนิ่งขึ้นไหมนิ่งครับมันเนียนมันอยู่ในเลนเข้าแบบเนียนเนียน ผมว่ามันแทบจะดูดตลอดเลยนะพี่ส้มถึงจะเข้าโฟมันก็ดูดตลอดเลยนะพี่พี่พี่ถึงบอกว่าโชอ๊อ่ะเราใส่ที่ไหนก็ได้ครับแต่สําคัญคือการเซตติ้งเข้าไปหาโช๊จากโรงงานโปรเพนเดอร์เนี่ยทำออกมาเนี่ยได้สมบูรณ์แบบอยู่แล้วทํางานออกมาได้ดีอยู่แล้วจากสิ่งสำคัญในการจับใส่ในการเซตติ้งเข้าไปเนี่ยมันต้องสมบูรณ์ตามครับผมจับใส่ไม่พอการเซตการตั้งสุดลอด้อทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบหมดสิ่งสําคัญคนทลอาร์มของพี่มันช่วยทําให้ระบบหลัก สมบูรณ์ขึ้นมันเพอร์ฟอร์แมนซ์ขึ้นทันทีแล้วก็ในการเซตติ้งแต่ละคันนะ่ะพี่ใช้เวลาค่อนข้างนานบางร้านทําเร็วแต่ว่าเราไม่รู้ว่างานออกมาอย่างไงแต่ว่าถ้ามาที่ a c มั่นใจเลยเลยว,ว่าเนียนแน่นอนมันจะนิง่งไปได้เลยไหม ช่พี่สมมุติว่าถ้าเราโยนโยนไปซ้ายแล้วเรากลับขวาเลยอะฝั่งขวามันจะแรงมากนึกหรอะครับแต่เนี้ยมันเหมือนกับแบบกลับมาแล,ล้วเบรกตรงกลางได้มันทําให้การกลับขี่ลงง่ายขึ้น แต่งวงอะไรไหมเห็นพี่แค่กดเพิ่มวงไม่ได้ยึกแบบนี้เลยที่พี่ยกมือให้ดูคือพี่ไม่ได้แต่งวงอะไรพี่แค่ดันมันเข้าเฉยๆมันก็เข้าให้พี่เลยครับผมพี่ถึงบอกว่าคนทนอาร์มจากเอ Power พี่ออกแบบมาเพื่อให้สร้างความปลอดภัยสูงสุดตอมที่ส้มขับเนี่ยเราไม่ใช้เอนจินช่วยเ,ยเราใช,เาใช้เราใช้เกียร์ดีเลยใช่แล้วเราเข้าคำเกียร์ดีเพราะว่าเข้าเกียร์ดีเนี่ยมันเวียงออกอยู่แล้วใช่แต่ว่ามันเกาะได้ขนาดนี้คือแบบดูออออดูเสียงยางลั่นๆอ๋อ ลั่นแบบไม่มีตกเลยถูกไหมใช่ครับนี่คือเป็นเป็น,ปนความเพอร์ฟอร์แมนซ์จริงๆปื๊ดลงกันแบบนี้ กับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเรายาวฝุ่นออกมาเยอะไปแ <l ots> จนโข้งสุดท้ายเลยเนี่ยนะเนียนพี่แล้วลงแบบเมื่อกี้พี่บอกเลยว่าเห็นตะเข็บล่องถนนไหล่องลึกนะเวลาที่ตวัดลงไปแล้วมันขึ้นมามันเสียอาการอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าจะลงแล้วมันจะขึ้นมาตรงๆแบบแบบเมื่อกี้ได้ง่ายๆมันอยู่ที่มรรถนะของช่วงล่างเราเต็มๆเมื่อกี้ตกใจปะ ah? ไม,ไม่ไม่ไม่เพราะผมเตรียมใจไปแล้วรู้ทันหรอเนี่ย ห้องนี้คือเวียงออกนะใช่ห้องนี้ถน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 เอียงลงนะใช่ืมมันมากพี่มันไหมมันอย่างงี้ดีกว่าพี่ไม่ถามอะไรมากน้องแชมป์อยาก,กพูดอะไรมากดีกว่าจากที่ทำการทดสอบสมรรถนะของเอเวอร์เรสต์คาร์ลักไปแล้วความรู้สึกแรกเลยคือแบบบอกเลยผมไม่เคยรู้สึกนี้มานานละมันมีความกวนนิดแต่มีความมันมากอะพี่แบบอยากไปอีกไปอีกแล้วไปได้อีกไปได้อีกอะคือที่เราเทสเมื่อกี้ผมว่าที่พี่ส้มขับแต่ก็ยังไปไม่สุด ยังไม่สดยังไม่สดเพราพี่ส้มยังไปได้อีกแต่ว่ามันมืดแล้วมันก็เลยแบบด้วยด้วยทั้งวิสัยด้วยมันก็เลยแบบ้แค่นั้นด้วยไฟไม่พอมันมืดด้วยแล้วก็หลายๆอย่างมันทําให้เราต้องรีบกลับบ้านกัน<อ>นะรีบกลับบ้านกันในการทดสอบเม <unes> ื่อกี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากสื่อความหมายก็คือเราอยากให้เพื่อนๆที่ดูคลิปดูลักษณะการขับขี่เนี่ยเป็นการขับขี่แบบที่คนปกติเขาไม่ทํากันเพราะฉะนั้นการขับขี่แบบนี้เนี่ยไม่ควรทําเรียนแบบแต่เพียงแค่ เราให้ทาให้ดูว่าเมื่อติดตั้งกันโครงหน้าหรือเรียกว่าคอนโทรลอาร์มจาก AC Power ครับเซตอัพช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นโช๊คโปรเันเดอร์เซตอัพไปเอทีพาวเวอร์ที่ร้าน AC Power แล้วเนี่ยคุณได้ธรรมชนะแบบไหนครับผมอย่างที่พี่บอกโช๊คโปรเันเดอร์มีขายเพียบทุกร้านมีขายหมดแต่ทําไมต้องติดตั้งที่ที่เอับถูกไหมครับทุกอย่างเป็นการเซตตี้เป็นการอินสตอลเข้าไปหาเพราะฉะนั้นการปรับต่างๆทุกอย่างมันต้องมีเทคนิค,คมันก็จะต้องมี จุดในการเขาเรียกในการเซตติ้งทำให้มันออกมาแล้วสมบูรณ์แบบสิ่งสำคัญคือมันสร้างความปลอดภัยใช่ครับหลักๆเลยคอนโทรลอาร์มจาก a อ Power เราเนี่ยน้องแชมป์สังเกตไหมปกติอ่ะเราปล่อยพวกอะไรซ้ายขวาเราปล่อยเนี่ยมันดีดกลับไหมล่ะมันก็จะมันก็จะแกว่งมันจะแรงกว่าเดิมครับแต่อันเนี้ยมันจะคืนศูนย์ได้เร็วและนิ่งครับทำให้การคอนโทรลเราง่ายขึ้นเกิดความปลอดภัยสูงสุดครับผมนะครับเขาเสียเป็นไงบ้างเขาเสียวิ่งดีพี่ดีไหมดีแบบ สมมติว่าเราเล่งแซงมันจะมีแบบอื้อหนึ่งที่เขาเรียกว่ารอรอบถูกป่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่ท่อไปอ่ะเปลี่ยนท่อไปแล้วอ่ะมันแบบไปเรื่อยเลยครับไปเรื่อยเลยมันไม่มีเอื้อมันแมทกับคันเร่งไฟฟ้าที่เราใส่ไปเลยจากอ t ทีวีช็อถูกไหมใช่มันแมทกันเลยเบรกได้ลองเบรกไหมเมื่อกี้ลองเบรกนะครับผมดีไหมนุ่มไหมก็ที่แบบจะตําไม่ตํามตไม่ตั้ี่มก็เบรกอ่ะมันก็แบบมันดูดฟึบอยู่แต่มันก็ไม่ได้แบบจึกหัวเทิ่มนึงออกไหมจันเบรกท r w ตัว xps คนวาบร้อนสูง ช่วยทําให้การเบรกเราสมบูรณ์ขึ้นสมูทขึ้นสามารถย่นเขาเรียกว่าระยะการเบรกกระชับลงสั้นลงครับปลอดภัยพร้อมกับพับเบรกกูไกลตึ๊กตึกอยู่เขาเรียกว่าเบรกจังได้ทออยเสียจาก AT power เพิ่มกำลังมาขับขี่แล้วสมูทขึ้นครับผมคนทนอารมจาก AT power ูรพวงมาลัยสมูทขึ้นดีขึ้นเยอะเลยพี่โชคอัพ สปริงชุดยก2ปปีกนกปรับองศาจากโ r เรนเดอร์ลืมเลยลืมพูดถึงไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่อะไรนะวันนี้ปัจจุบันทันดวนแล้วมันตื่นเต้นด้วยได้เจอน้องแชมป์นะครับรออ่ะรออ่ะนะครับเพราะฉะนั้นปีกนกปรับองศาเราใส่เพื่อทําให้การปรับศูนย์ล้อได้สมบูรณ์ครับมุมแคมเบอร์มุมแคสเตอร์มุมโทต่างๆปรับได้สมบูรณ์ขับขี่ระบบพันลิงหรือว่าพวงมาลัยเนี่ยมันกระชับนะครับ จะช่วยในเรื่องทําให้เราปรับศูนย์ได้ดีเพราะนั้นทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมดทุกอย่างต้องแมทต้องลงตัวสาคัญแล้วคือไม่ว่าจะเป็นโชคไม่ว่าจะเป็นสปริงไม่ว่าจะเป็นปีกนกหรือจะเป็นคอนทนอาร์มจากอ e ิทีพาวเวอร์ใสไปแล้วทุกอย่างมันต้องจูนปรับให้รวมเป็นหนึ่งเป็นความปลอดภัยให้กับเอเวอเรสต์คันนี้ครับ,รบมันนะมันไหมมันไหมผมว่าเราต้องเจอที่เซอร์กิตวแหละพี่เงี้ยต้องเจอเซอร์กิตตอนนี้ฝากผลงานหน่อยตอนนี้ก็มีละคร2เรื่องครับผมช่อง3ครับชื่อเรื่องแรกว่า พุ่มแหนมโขงครับพุ่มแหนมโขงครับอันที่สองคืออ้อมฟ้าอบดินครับผมฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยครับปีหน้าครับชื่อเรื่องว่าพี่น่าสามครับพี่น่าสามใช่ใช่ต้องดูนะครับไม่ดูถือว่าผิดนะใช่ไหมต้องดูนะครับเป็นแฟนน้องแชมป์ต้องดูนะครับยังไงคลิปนี้อีพีนี้ฝากกดกระดิ่งสับตะไคร้ด้วยนะครับช่องยูทูบชาแนลเอทีพาวเวอร์จีนามครับผมเฟซบุ๊กแฟนเพจกันโครงเอทีพาวเวอร์ไลน์ออฟฟิเชียลแอดเอทีพาวเวอร์ครับเว็บ acpowerthailand.com เบอร์โทรรงพี่เลยนะครับ0865991564ตอบทุกคำถามโทรอาจจะรับช้าหน่อยเพราะว่าติดหน้างานแต่โทรกลับแน่นอนนะครับคลิปนี้ e p ้ขอบคุณน้องชาม,มากขอบคุณครับพีส้มครับขอบคุณทีมงานด้วยนะครับเหนื่อยทั้งวันเลยแต่มันนะพี่มันนะคัต